อ่ะ EP นี้นะครับผมก็มาถึงสรุปล่างรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่1ธันวาคม68นะครับส่วนสมาชิกที่เป็นรายเดือนนะของทางช่องที่สนับสนุนช่องนะรายเดือนขั้นต่ำ50ขั้นที่2 100แล้วก็ขั้นสูงสุด450บาทก็ขอบคุณมากนะครับอันนั้นผมสรุปไปให้ก่อนแล้วนะครับนะทีนี้มาดูสรุปล่างงวดนี้นะครับงวดที่ผ่านมานั้นสรุปล่างนะครับรัฐบาลไทย16พฤศจิกาผมให้เด่นไปที่73นะครับงวดนั้นก็คือถ้าใครได้ดูนะครับ73ก็2ตัวล่างนะครับออกไปที่37นะครับก็มาทั้ง7ทั้ง3เลยนะครับเด่นมาทั้ง2ตัว7กับ3มาคู่เลยนะครับรอบนั้นในตารางก็37นะครับอันนี้คือเลขในตารางผมก็จะมีมาให้เหมือนเดิมนะครับสำหรับงวดนี้73นะเม็ดเดียวรอบนั้นผมฟันให้73ออก37นะครับใครได้ดูก็คือปังกันไปเม็ดเดียวจริงๆนะผมฟันล่างเม็ดเดียวที่73ออก37นะครับตัวกลับตัวนี้เลยก็ถ้าใครเลือกซื้อลอตเตอรี่คือซื้อทั้ง73 37ก็จะได้ไปตัวนี้นะครับใส่ใครที่เลือก73ก็พลาดไปส่วนเอา37ด้วยก็คือปังกันเลยเพราะว่าผมฟันแค่เม็ดเดียวแล้วมาจริงๆนะครับเม็ดเดียวที่ผมอัดไปรอบนั้นนะแล้วเข้าเด่นด้วยนะครับเด่น7กับ3ทีนี้มาดูงวดนี้กันงวดนี้นี่ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงก็คือสัญจรนี่แหละ <laughs> มันก็มีสูตรสัญจรเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับนะรอบที่แล้วเรามาแบบนี้รอบนี้จะมาแบบไหนอ่ะมาดูก็จะมีเม็ดเดียวฟันให้ด้วยเลยนะครับสำหรับสรุปนี้ล่างเผื่อใครผมลองดูแล้วตัวเลขที่ผมจะให้ยังมีในเป่าตังนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะครับหรือไม่ก็กองสลากพัดก็จะมีนกพัดอะไรเนี่ยนะครับรอบที่แล้วมาแบบนี้รอบนี้มันก็จะมีเลขเด่นอะไรที่ผมจะนำมาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็จะมีชนล่าง2สูตรสูตรนี้นะครับได้5 6 7เพราะฉะนั้นล่างจะต้องมี5 6 7นะครับประกอบอีกสูตรหนึ่งก็คือได้3สูตรนี้มันชนที่ตัวเดียวรอบที่แล้วสูตรนี้มันชนที่7ตัวเดียวนะครับแล้วผมไม่จับกับสูตรนี้มันชนที่3 4ผมก็เลยจับ7 3 7 4ให้ซึ่งรอบนี้มองดูแล้ว3 5 3 6 3 7มันไม่สวยอ่ะคือตัวเลขมันในสูตรมันไม่มี35นะก็เลยไม่จับคือผมลังเลอยู่นิดนึงรอบนี้อ่ะเนี่ยเห็นไหมนี่ก็คือสูตรนี้นี่แหละเนี่ยสูตรที่ได้3 4อ่ะรอบที่แล้วอ่ะรอบนี้มันได้5 6 7นะครับสูตรนี้5 6 7ชน3ตัวเนาะนะรอบนี้5 6 7สูตรที่ชน3งวดที่แล้วชน7ตัวเดียวเนี่ย เนี่ยงวดที่แล้วมันก็ชน7ตัวเดียวนะครับ ก่อนหน้านั้น7 8 9ชน5 6นะ7ตัวเดียวรอบที่แล้วมาแบบเต็มๆแต่รอบนี้มันชนที่3ตัวเดียวนะครับก็ มาตัดสินใจ3สูตรนี่แหละ3สูตร สูตรนี้ชน3อีกสูตรอีก2สูตรอีกสูตรนี้ชนที่5 6 7เนี่ยตัวเลขมันไม่เหมือนกันแล้วก็จะมีวิ่งตัวเดียวล่างนะครับ วิ่งล่างตัวเดียวรอบที่แล้วลองก่อนนั้นนะมันหลุดมา2งวดแล้วกลับมาเดินต่อหรือเปล่าวิ่งล่างตัวเดียว นะครับรอบที่แล้วมันได้7ตัวเดียวเลย นี่อันนี้ก็คือสูตรนี้เลยสูตรวิ่งล่างตัวเดียวนะ อันนี้ของงวดประจำที่16พฤศจิกายนนะเนี่ยมันได้7ก็มาที่3 7วิ่งล่างตัวเดียวนะครับนี่ รอบนี้มันได้0ซื้ออะไรก็ได้มี0มันจะมี0ไหมบางคนบอก0ดับ นะครับระวังสูตร0ดับด้วยนะผมมองดูแล้ว คือมีเปอร์เซ็นต์ที่จะไม่ดับได้นะครับ ส่วนใครเชื่อคิดว่าดับก็ ลองดู ทีนี้มันมีเลขเด่นวันจันทร์ เลขเด่นวันจันทร์ผมบอกแล้วสถิติมันเดินดีก็คืออันนี้มันจะเด่นบนล่าง รอบนี้มันได้อะไรมันได้9กับ0นะ9กับ0นะ สถิติมันมาดีนะสูตรนี้นะครับก็คือผมใช้ หน่วยบนของวันจันทร์งวดก่อนมาแล้วก็10ล่างมาคำนวณ นะครับอย่างตรงเนี้ย6กับ4มันได้0กับ1เห็นไหม0 1มันก็มา1บน0ล่างได้0 1 0บนได้1 2 2บนได้5 6 6บน5 6ได้6ล่าง3งวดหลังมาล่างหมดเลยได้2 3 2งวดหลังเนี่ย ได้2 3ล่าสุดมันออกที่3 1ล่างแล้วก็ มันมาที่3 1ล่างนี่ตัวนี้ ได้2 3 3 1ล่างแล้วก็ไป3ขึ้นบนคือ3 5 6นะครับนี่ เห็นไหมงวดนี้มันได้9กับ0ที่เนี้ยสูตรบนผมไม่มี0ก็ไม่มี0ใช่สูตร9ก็ไม่มี0กับ9ไม่มีเพราะฉะนั้นผมว่ามองตัวนี้ไว้ที่ล่างนะ9ผมไม่มี0ผมไม่มีที่เด่นบนเลย เพราะฉะนั้น2ตัวนี้ผมว่ามีสิทธิ์เลขเด็ดวันจันทร์9กับ0เพราะว่ามีสิทธิ์ลงล่าง ทีเนี้ยมันมีตัวเนี้ย ที่มันไปชนกับ วิ่งล่างตัวเดียวแล้วก็วันจันทร์ผมบอกแล้วว่า วันจันทร์มันจะเด่นที่6 9 3นะครับ คือเลขเด่นวันจันทร์มันไม่ค่อยหนีจาก6 9 3ไม่ใช่ไม่หนีไม่ค่อยหนีหรอกมันไม่หนีเลย เนี่ยสถิติวันจันทร์ผมเคยไล่ให้ดูแล้ว6 9 3มา6บน6 9 3มา9ล่าง6 9 3มา3 3บน9ล่าง6 9 3มา6บน3ล่าง6 9 3มา6กับ3บนเลยนะครับ6 9 3อันนี้มา9บน6ล่างแล้วก็ล่าสุด6บน3ล่างเห็นไหม3ตัวเนี้ย จะต้องเป็นตัวเดินแล้ว5งวดหลังเนี่ย ผมว่า3ก็เดินมาดีนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเด่นวันจันทร์0มีสิทธิ์ลงล่างนะครับ นะผมว่ามีสิทธิ์ลงล่าง นะผมจะวิเคราะห์ถูกหรือเปล่านะครับ0มีสุดลงล่าง9ผมไม่เด่นทั้งล่างทั้งบนเลยเพราะฉะนั้น รอบนี้สัญจรใครมองว่า9ผมว่าอาจจะไม่ใช่แล้ว นี่ นะ วิ่งล่างตัวเดียวผมได้0เพราะฉะนั้นงวดนี้ผมจะจับ จาก ตรงนี้ให้นะครับ เด่นล่างรอบนี้นะหลังจากที่ผมวิเคราะห์แล้วมันก็มีสูตร3สูตรนั้นมันชนกัน มันก็จะเด่นที่0เพราะผมยึดจาก เลขเด่นตัวนี้ด้วยก็คือเลขเด่น วันจันทร์ด้วย9กับ0ผมไม่มีบนนะครับ9กับ0ผมไม่มีบนเพราะฉะนั้น0มันน่าจะอยู่ที่ล่างเด่น0แล้วก็5นะครับบนล่างนะครับ เด่น0กับ5ส่วนสมาชิกรายเดือนผมไม่ได้เพิ่ม5ไป นะตอนแรกก็ไปฟันที่0อย่างเดียวก็กัน5ไว้หน่อยก็ได้นะ เด่น0กับ5นะครับ เด่น0กับ5ตัวที่เด่นที่สุดผมมองว่าเลข0ลอง5ครับ0มา0อะไรได้บ้าง ก็จะมี 0 5 0 3 0 6 0 4อันนี้คือ 0 5 0 4 0 3 0 6ส่วนตัวกันนะครับผมจะกันไปที่ ใครจะไม่กันก็ได้นะ กันนะครับ ตัวกันก็คือ 68 58 กับ 52 ครับ 1 2 3 4 นะครับ เด่นที่ 1 2 3 4 ชุดแล้วก็ 5 6 7 นะครับกัน 68 58 52 นะครับใครจะกันไม่กันไม่รู้ นะครับเลขในตารางจะมีเลข 0 เลข 5 เลข 6 เลข 3 นะครับแล้วก็เลข 4 ครับนะผมมองว่าอยู่ประมาณนี้ นะครับ 5 ตัว 0 6 5 3 4 นะผมว่าน่าจะมาอยู่ประมาณนี้ได้ ตัวกันไม่มีในตารางไม่ได้ใส่ให้ 68 58 52 ก็ 5 ตัวเหมือนเดิมนะครับสำหรับชุดสรุปเหมือนงวดที่แล้วก็คือให้ ตามนี้เลยนะครับ งวดที่แล้วก็ 5 ตัว 1 2 3 4 5 ก็มานะรอบที่แล้วผมจัด 1 2 3 4 5 ชุดนะครับไม่มีตัวกันเลย 1 2 3 4 งวดนี้ 4 ชุด แล้วก็ตัวกันอีก 3 1 2 3 4 5 6 7 นะครับ ส่วนตัวที่เด่นที่สุดนะครับวันนี้ ผมให้เด่นไปที่ 05 กับ 03 แล้วก็ 06 นะครับ 05 03 06 เม็ดเดียวผมฟัน ตัวนี้ครับรอบที่แล้วฟันอะไร อ่ะเม็ดเดียว นี่โค้งสุดท้ายเม็ดเดียว ผมเลือก เม็ดเดียวชุดนี้ครับ 05 ครับ เม็ดเดียวผมเลือก 05 นะครับ นะ ฟันไปที่ 05 ก็แล้วกัน นะครับเม็ดเดียว 05 เด่น 0 รอง 5 ครับ เด่น 0 รอง 5 68 58 52 อันนี้คือตัวกันนะครับหลายสำนักให้ 2 เด่นแต่ผมมองดูแล้วผมชอบ 0 ก็คือจาก วิ่งล่างตัวเดียวแล้วก็เลขเด่นวัน อะไร วันจันทร์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลือก 0 กันแล้วกัน 05 เด่นที่สุดนะครับเม็ดเดียวฟันเลยตัวนี้ 05 03 06 ตัวรองลงมาขอเป็น 03 นะ ถ้าไม่ 05 ก็ 03 แล้วก็ลองที่ 06 04 นะครับ 4 ชุดนี้เด่นที่สุด นะครับกัน 68 58 52 ใครไม่กันก็ไม่ว่ากันนะครับตามนี้เลยครับ อ่ะล่างงวดนี้ก็ขอให้มาเต็มๆนะครับ 0550 กลับตัวด้วยอย่าให้เหมือนงวดที่แล้วบางคนบอกว่าไม่กลับ 73 ซื้อได้ 73 37 ไม่เอางวดนี้ผมฟัน 05 เม็ดเดียวซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี 0 ล่างครับ 05 ครับ 05 เม็ดเดียวครับ